ได้ข่าวว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับผมเติม เกม PB เนี่ยนะครับผมคูณเพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่านะครับต้องเติมด้วย Razer Gold เท่านั้นนะครับแต่ว่าก็มีบางคนนะครับเข้าใจผิดนะครับผมคิดว่ามาเติมที่เว็บ Razer Gold แล้วนะครับ เงินเนี่ยมันก็จะเข้าใน ไอ ดี เราทันทีนะครับซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่จริงนะครับมันไม่ใช่นะครับผมเนี่ยอันนี้คือภาพตัวอย่างนะครับผมนี่คือภาพตัวอย่างนะครับและอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับผมอันนี้ผมตัดต่อเอาผม edit เว็บมันเอานะครับผมเอออันนี้ของปลอมนะแต่ถ้าของจริงมันจะ นี่ของจริงมันจะเป็นอย่างนี้นี่ของจริงมันจะนี่แค่นี้ <laughs> แต่ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าการเติม Razer Gold เนี่ยนะครับผมมันเติมยังไงนะครับผมอ่ามันเติมยังไงนะครับผมมันคล้ายๆพวกบัตรทรูอะไรเงี้ยนะครับผมอ่าแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกนะครับว่า มันต้องเติมยังไงมันต้องไป ซื้อบัตรแบบนี้ที่ไหนนะครับผมอ่านะครับโอเคครับผมก่อนนะครับรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง taplaygame กันด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่แล้วเราเข้าไปดูเลยนะครับ
อยากได้ไอดี
PB ด้วย Razer Gold นะครับถามว่าทำยังไงนะครับถามว่าทำยังไงอันดับแรกเลยก็คือนะให้เข้ามาที่เว็บไซต์ PB นะครับผมก็พิมพ์ใน Google เอานะอ่าจากนั้นเนี่ยนะครับมันจะได้หน้าเว็บแบบนี้นะครับเออล็อกอินอะไรเรียบร้อยนะ อ่าเราจะเห็นปุ่มทางขวานะครับเติมเงินนะครับผมอ่า ปุ๊บและเราเลือกมาที่ Razer Gold Point นะครับอ่า นี่ครับ ก็คือจริงๆเนี่ย มันก็จะมีปุ่มซ้ายนะครับที่เขียนว่า go to Razer Gold Shop อ่ากดเข้าไปได้เลยนะครับอันนี้สำหรับง่ายๆนะครับสำหรับง่ายๆนี่ก็อยากเติมเท่าไหร่นะครับ ก็กดได้เลยนะครับผมเออแล้วก็ช่องทางการชำระเงินเนี่ย มันมีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น True Wallet นะครับผมหรือ ธนาคารต่างๆนะครับผมอ่าก็ไปเลือกชำระกันได้อันนี้ง่ายๆนะครับผมง่ายสุดก็น่าจะเป็น True Wallet มั้งเนาะเพราะว่าคนส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็น่าจะมี True Wallet กันหมดแล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมไม่สะดวกการซื้อแบบนี้นะครับผมหรืออยากได้แบบง่ายๆและราคาถูกนะครับผมเติมกับพี่ผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็คือถูกกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อย่างเช่นอยากจะเติมหนึ่งร้อยบาทนะครับจ่ายแค่เก้าสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวถ้าไม่ลืมในส่วนนี้ผมจะแปะรูปไว้ให้ดูแล้วกันนะครับผมเออแต่ว่าต้องเติมร้อยบาทขึ้นไปนะครับอ่าถึงจะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมการที่จะซื้อ Razer Gold เนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ต้องมากดซื้อในเว็บก็ได้นะครับผมหรือ จะไปซื้อใน lazada ก็ได้หรือเว็บที่เขารับเติมเกมนะครับผมอ่า ส่วนมากเนี่ยนะครับ Razer Gold เนี่ยมันก็ นะครับเว็บต่างๆเนี่ยส่วนมากก็น่าจะมีนะครับก็น่าจะมีหมดนะครับผมแต่ใน lazada เนี่ยมันก็มีเหมือนกันใน Shopee ผมไม่รู้นะว่ามีหรือเปล่านะครับจะไปซื้อ บัตรนะครับและให้เขาส่ง serial มาแล้วก็มาเติมในนี้ก็ได้นะครับอ่ามาเติมในนี้ก็ได้นะ โอเคมาเดี๋ยวผมเติมให้ดูนะครับอ่ากดชำระเงินก่อนนะครับอ่าตรงนี้ก็จะมี serial แล้วก็ PIN นะครับส่วนมากเนี่ยเวลาซื้อเนี่ยเขาก็จะให้ทั้ง serial และ PIN มาก็คือมากรอกทั้ง สองอันนี้เลยนะครับผมอ่ามากรอกนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูนะอ่า serial serial จะสั้นกว่า PIN นะครับผมอ่า ปั๊บกด submit ปึ๊บ อ่า รอโหลดสักครู่นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมแค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับผมง่าย ก็คือจะได้นี่ได้โบนัส cash ตอนแรกมีเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้นะว่าตอนแรกมีเหลือเท่าเดิมไปเท่าไหร่แต่ว่านี่ครับผมได้โบนัส cash ไปด้วยก็คุ้มๆเลยนะก็คุ้มๆนะครับตอนนี้ก็คุ้มอยู่ก็น่าจะหมดเขตวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับผมแนะนำให้ใครที่ดูคลิปนี้นะครับรีบแชร์ให้เพื่อนโดยด่วนเลยนะครับผมเรื่องนี้ก็นะสำหรับสายเติมนะครับก็เร่งมือกันนิดนึงนะครับรีบเติมกันนิดนึงนะครับอ่า อ่าพี่ผมบอกว่าอยากซื้ออะไรให้ผมซื้อได้หมดเลยนะครับจัดไปครับพี่ชายนะครับอยากให้ผมซื้ออะไรผมซื้อ <laughs> ซื้อได้หมดเลยนะครับผมอยากจัดไอ้กล่องนี้มากนะครับให้คนดูมาดูกันนะครับผมอ่าไม่พูดเยอะ มาดูกันสิว่า เฮ้ย อะไรคือกล่องทองอ่ะกูถามจริง เฮ้ย ก็ดูคืออะไรวะ อันนี้เป็นอันนี้มันเป็นไอดีพี่ผมนะเว้ย บาเลตเก้าสิบเก้าวันกูถามจริงเหอะ mission complete แล้วเนี่ย ไอดีกูกูสุ่มไม่ได้คลิปที่แล้วกูก็สุ่มอย่างเงี้ยมันไม่ออกเนี่ยรางวัลใหญ่สุดเลยเนี่ยคนดูบาเลตเก้าสิบเก้าวันเนี่ยโอ้โหกะจะมาถลุงแค่ซะหน่อยโอ้โหหมดอารมณ์เล่นเลยกูหมดหมดอารมณ์สุ่มเลยดิ ไอดีตัวเองสุ่มไม่ออกแต่ไอดีพี่ผมออกไอ้บออยากเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง เปิดเลยแล้วกัน แม่งกูหมดอารมณ์เลยกูหมดอารมณ์เลยกูกูเศร้ามากเลยกดอะไรวะอ๋อกดที่ขวามันจะถือบอม อ๋อแล้วกระตุกด้วย ไปไหนแล้ว แป๊บนึงนะความไวเมาส์ ปรับก่อน ไม่รู้จะเล่นอะไรเลยคนดู ตอนแรกกะจะมาถลุง ถลุงแคสกันสักหน่อยเขาบอกว่าเติมซื้ออะไรซื้อได้เลยผมก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะดีใจนะครับค่อนข้างที่จะดีใจมากๆนะครับผมอ่าแต่ตอนนี้นะครับหมดอารมณ์เลยนะครับผมคือรางวัลใหญ่มันออกแล้วอะ มันมันไม่มีอะไรต้องสุ่มแล้วอ่ะ เออตอนแรกแบบใจผมอยากจะได้สักล้าน point นะคนดูอยากได้ล้าน point แบบแตกอะไรเงี้ยนะครับผม จบเลยฮะบาเลตกูแตกเลยเรียบร้อย <laughs> ยินดีกับพี่ผมด้วยนะครับผมยินดีกับพี่ผมด้วยเอออย่างน้อยก็เป็นคนเราเราได้ได้แหละดีแล้ว แล้วไปไหนแล้วนั่นน่ะ โอ้ยถ้าไม่ติดว่าเพื่อนกูอยู่ข้างหน้านะ อืมไม่ติดว่าเพื่อนกูเดินอยู่ข้างหน้านะนี่ บอกเลยว่าบารอดไม่รอดแน่นอนบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอน
Red team win.
แม่งน้อยใจมันดู น้อยใจมือกูเองเนี่ย ดวงแม่งไม่ดี ดวงมันไม่ดีแม่ง ก็คลิปที่แล้วผมสุ่มอ่ะคนดูก็ ที่ดูคลิปก็รู้อยู่แล้วใช่ปะล่ะก็เห็นกันอยู่อ่ะ ว่าผมสุ่มแล้วมันไม่ออกอ่ะ แล้วพี่ผมก็ ไอดีพี่ผมผมก็สุ่มอย่างเงี้ย เหมือนกันเลยอ่ะ สิบกล่องอ่ะใช่ปะวะ ไม่ออกอ่ะเฮ้ย ไม่ไหวแล้ววะ หืมมันยังไงวะ หืม เฮ้ยอะไร เฮ้ย อือ ไหนใครรัว รัวจังเลยนะ มันเป็นยังไงเอามาเอามายืมมันนึงนะ อืมเอามายืมมัน ตัวนี้อารมณ์ไม่ดีเข้าใจปะ เออ โอ้โหอารมณ์ไม่ดีจนจนกูยิงสไนไม่ไม่โดนอ่ะ ชิบหายละยิงไม่โดนเลยปะ อืมนั่นแหละอารมณ์ดีจนยิงไม่โดนนะคนดูเข้าใจปะเออยิงไม่ค่อยจะโดนนะครับ แม่ง แม่งอืม ว้าย มาดิมาเดี๋ยวจะเอาแคนดี้ไปเคาะหัว อืมมันยังไงวะอืมอืม เดี๋ยวเอาแคนดี้ไปเคาะหัวหน่อยวะ มาหัวหาผู้โชคดีอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยชึบฟุบ นี่นี่มันเป็นยังไงวะเอ้ย อ๋อตายตาย นี่ทีเดียว ทีเดียวอายุโนมีเสียงแถวนี้วะ นี่ตบแม่งหมดอ่ะมาหมด แบบคือแบบ มันหมดความอดทน กูตบแม่งหมดอ่ะไปเลยอืมคลิกซ้ายเล็งนิ้วหัวนิ่มๆอืม ไม่ใส่ headgear ไม่ใส่ หน้ากากหนาๆก็ โดนหมดอะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้จบเลย มาเด้ไม่ไหวแล้วขวไม่ไหวแล้วขวอืม ไม่ไหวแล้วขว มันเป็นยังไงวะ อืม มาดิ ปล่อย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  ปล่อยปล่อยหลบหลบเออ อยากได้หัวคนนี้ว่ะอยากได้หัวคนนี้ว่ะอ่าโหดโหดจังนะโหดจังนะเราอ่ะมันเป็นยังไงวะอืม <laughs> มันเป็นยังไงวะแตก <laughs> ใครพิมพ์ว่าแตกครับ เออหมายถึงอะไรใช่ใช่แบบใช่ ใช่ที่เราไอ้นี่ปะเนี่ย มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวดิมันเป็นยังไงวะจัดการได้ไหมมันเป็นยังไงวะ มันเป็นยังไงวะมันเป็นยังไงวะ ตูมกันเป็นตัวโก้คันอ๋อสรุปไม่ได้ไม่ใช่ ไม่ได้สนใจหรอก เรียบร้อยเกมจบนะครับผม หมดอารมณ์เลยอ่ะมันไม่มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะคนดู แม่ง อ่ะเดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะได้รีบลงคลิปเร็วๆนะครับผมเออจะได้แบบไอ้นี่เนาะคนดูจะได้ดูกันไวๆนะครับ อืมบังอาจยิงหัวฉันอย่างนั้นเหรอ อืมมาเลย สู้ขัดใจอ่ะอืมมาแล้วแบบเอ้ย มาเลย นี่มาเลย นี่ นี่พอระเบิดหมดก็กลายเป็น เค ทู ธรรมดาปืนนะ มาเด้เถอะมาเด้ พี่เอิดพี่เอิดน้องพี่เอิดน้องเอาหัวแตกเอา เอามาเด้มาเด้ เฮ้ยโอ้โห แมวเหมียวแม่งล่อกูก่อน เจ็บ เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ไม่อยากโดนปิดท้ายไม่อยากโดนปิดท้ายเรียบร้อยเพื่อนกูโดนซะก่อน <laughs> อ่ะโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับผมจบเลยจะมาถลุง จะมาถลุงแคสในการสุ่มกล่องกาชานะครับผมแต่ว่า ไปละมันไม่มันไม่มีอะไรละเออ มันไม่มีแล้วจริง แหม่ เห็นในกลุ่มเขาสุ่มกันเยอะในกลุ่ม PB อ่ะเออในกลุ่มในเฟซอ่ะนะครับเห็นเขาสุ่มกันเยอะ ผมก็เลยแบบเอ๊ะ พี่ผมก็นะเติมแคสเข้า ไอ ดี นี้แล้วเขาบอกว่า อยากซื้ออะไรก็ซื้ออยากเปิดอะไรก็เปิดผมก็เลยจัดไปหนึ่ง step นะครับผมเป็นงานสุดท้ายนะครับ จบนะครับโอเคผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm